พักหลังๆเนี่ยหันไปเอาดีทางด้านงานละครเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวเสียงใสอย่างแป้งโกะล่าสุดค่ะแฟนเพลงได้เฮกันแน่นอนนะคะเพราะว่ามีข่าวดีว่าจะมีซิงเกิลใหม่กันด้วยค่ะ หลังหันไปเอาดีด้านงานละครอยู่นานนะคะล่าสุดนักร้องเสียงใสแป้งโกะจินตนัดดาก็หวนมาจับไมค์อีกครั้งค่ะครั้งนี้เจ้าตัวเขาขอส่งมินิอัลบั้มแรกในชีวิตออกมาเอาใจแฟนเพลงที่รอคอยให้หายคิดถึงกันเลยค่ะโดยในงานแถลงข่าวนะคะแป้งโกะก็ควงอดีตหวานใจอย่างว่านไฉ อคิระค่ะที่รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์มาพูดคุยถึงเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวโดยนักร้องสาวก็เผยว่ามินิอัลบั้มชิ้นนี้เป็นความตั้งใจที่อยากจะถ่ายทอดบทเพลงแนวอะคูสติกให้แฟนๆได้คอยได้ฟังกันด้วยนะคะพร้อมกับเพิ่มความพิเศษด้วย photobook ค่ะรวบรวมเอาภาพถ่ายแล้วก็ฝีมือการถ่ายภาพของเธอเอาไว้ให้แฟนๆได้ดูกันด้วยและก็ไปฟังเสียงเพราะๆกันได้อย่างจุใจนั่นเองค่ะ
เป็นมินิอัลบั้มเนาะแต่ว่าทุกคนก็บอกดีใจที่ได้เหมือนแบบจับซีดีของเราก็แอบคิดเหมือนกันว่าน้อยแต่ว่า ด้วยความที่เราเองก็มีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่างก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร photobook แนบมาด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะคุ้มค่ากับเขาทางใดทางหนึ่งแต่ว่าถึงจะมันมีแค่5เพลงแต่ก็เป็น5เพลงที่เราตั้งใจมากๆแล้วก็ทุกเพลงก็มีความหมายกับเราทั้งหมดว่าเรื่องละครมีส่วนไหมก็มีส่วนก็ยอมรับว่ามีส่วนเหมือนกันว่าบางทีเราอาจจะตั้งใจทำเพลงทำอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็อาจจะช่วงจังหวะเวลาทำให้เราต้องไปเล่นละครแต่ว่าถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็ได้ลองทำงานหลายๆแบบ
ส่วนเรื่องที่แป้งโกะต้องมาทำงานร่วมกันกับอดีตหวานใจนะคะแป้งโกะบอกว่าก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันไปได้ด้วยดีก็เลยทำให้สามารถกลับมาร่วมงานกันได้พูดคุยกันได้ปกติเหมือนเดิมค่ะเรื่องนี้นะคะหวานใจคนใหม่เองก็ไฟเขียวด้วยแฟนๆสบายใจได้โอ้ใจกว้างเนาะ
ที่เคยมีคนถามตั้งแต่ตอนนู้นแบบเอ้ยเราแบบยังไงยังทำงานด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราเหมือนแบบว่าเลิกกันแยกกันด้วยดีมากๆเหมือนว่าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบว่าเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยราบรื่นมากเปิด คือก็อยากทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็อยากเป็นคน ปกติที่เหมือนมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาทำตัวยังไงก็ทำแบบนั้นแหละก็หวานไหมก็ปกติก็เหมือนคนอื่นๆนะคะคิดว่านะก็เหมือนแบบเรา happy เราก็ถ่ายทอดออกมาว่าเรา happy
โอเคเลยอ่ะดิฉันไม่รู้จะพูดอะไรแฟนเก่าแฟนใหม่เจอก็ได้ happy
ก็ชีเสียงสวยแต่ว่าหน้าเนี่ยสวยยิ่งกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ